รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ต่อไปเรามาทำเมนูใหม่ของโลกใบนี้กันครับ โดยครัวพ่อบ้านแนวๆ นะครับ กับวัตถุดิบที่ยังไม่มีใครจับมาทำเป็นเมนูแล้วก็นำเสนอเลย เดี๋ยวเจอกันเมนูใหม่ของโลกใบนี้เลยครับผม พี่น้องเอ้ย โอ้โห เช้าแล้วเด้อ เช้าแล้ว หมอกเริ่มมีแล้ว ชะตาฟ้าลิขิต ชะตาฟ้าลิขิตเด้อ สวัสดีตอนเช้าเด้อพี่น้องเอ้ย บังเอิญหรือเปล่าบ่ฮู้เนาะ วันนี้ที่เฮาจะเปิดเมนูใหม่ของโลกใบนี้ หื้อกับลูกค้าได้กินครับ วันนี้ที่เฮาตั้งใจว่าเฮาจะเอาเมนูเนี้ยแจกให้ลูกค้ามากินกันเลย แก๊สเบิด แก๊สหมดแล้ว โอ้ย แก๊สก็ซ้ำมาหมดเวลานี้ มันเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่แสนวิเศษ สุดยอด กินกาแฟก่อนเด้อ หมู่เฮา คำโบราณบอกว่าชะตาฟ้าลิขิต <laughs> มาละ แก๊สมาละ เดี๋ยวขอตั้งก่อนเด้อ สู